สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Samkok Reborn 3D นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือ 3ก๊อกที่มีกราฟิกแบบค่อนข้างดูดีกว่าเวอร์ชันอื่นๆเลยนะครับมาในรูปแบบ 3D เนาะสำหรับตัวเกมนะครับตอนนี้ก็แจกในส่วนของกาชาด้วยนะครับ50 ตัวเลยนะแล้วก็การันตีของเกมนี้ก็ไม่ได้แบบเยอะมากนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันเนาะทีนี้นะครับเราเข้ามาสู่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับวิธีการเล่นนะครับเรามา dungeon ด้านขวาล่างตรงนี้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของจะเป็นเนื้อเรื่อง story เนาะ1 2 3อะไรแบบนี้นะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ story ที่ 4 หรือว่าบทที่ 4 นั่นเองนะครับเรากดเข้าไปเลยเนาะ อันนี้เราเข้ามาใน story เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าในเมืองที่ 4 หรือว่าบทที่ 4 นั่นเองนะครับคือเกมนี้นะครับเราสามารถเดินไปไหน มาไหนแบบค่อนข้างอิสระเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็เจอผู้เล่นอื่นๆในเกมจริงๆด้วยนะครับสามารถเพิ่มเพื่อนได้ประลองได้นะครับหรือว่าดูกองทัพของเขาได้อะไรแบบนี้ตัวละครที่เขาใช้อะไรทำนองนี้ถือว่าเป็นอีก จุดหนึ่งเลยนะครับผมว่าทำให้ตัวเกมค่อนข้างน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับส่วนวิธีการเล่นนะครับเราแตะด้านซ้ายมือตรงนี้มันจะเดินมาที่ตัวเนื้อเรื่องให้นะครับอย่างเช่น1-1เราสู้กับตรงนี้นะครับ อันนี้มาแล้วนะครับสู้กับหมาป่านะครับอันนี้จะเป็นกราฟิกที่ทุกท่านเห็นนะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็น 3D ที่ค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็ ตัวเกมมีเอฟเฟกต์ค่อนข้างอลังการอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือมีเสียงพากย์เป็นภาษาไทยด้วยนะ นี่ครับ นี่ร้อยศึก เห็นป่ะครับได้ยินไหมดาบเวทไร้พ่ายอะไรประมาณนี้ นี่ ก็เรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะขึ้นอยู่กับตัวละครเราว่าเราอัพมาประมาณไหนนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องบทสนทนาที่เป็นภาษาไทยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับผมนี่เราก็สู้กันต่ออีกนิดนึงนะครับให้ดูอีกรอบนึงแล้วกัน นี่สำหรับตรงนี้นะครับเจอกับกองทัพหมูป่าเนาะนี่กระซวกเข้าไปกระซวกเข้าไป คือมันเป็นพวก monster ธรรมดานะมันไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับคือตัวละครเราโหดไปหรือเปล่า <laughs> นี่ ดูครับ skill แบบรัวๆเลยนี่เรียบร้อยครับก็จบครับผม3ดาวเหมือนเดิมเนาะ โอเคครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ PVP กันบ้างนะครับอยู่ตรงท้าสู้นั่นเองนะครับทีนี้เราเข้ามาที่ Arena นะครับแล้วเดินหาคู่ต่อสู้ที่ต้องการเลยนะครับพลังลบเราอยู่ที่ประมาณ 90,000 นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นระดับเนี้ยที่เป็นเขาจะเขียนอยู่นะว่าไหนเป็นผู้เล่นจริงๆนะครับถ้าผู้เล่นจริงจะเป็นชื่อนะแล้วก็พวกนี้จะเป็นบอทนะครับอย่างอันเนี้ย เดี๋ยวเราตบอันดับบนๆก่อนแล้วกันนะครับ นี่ตบประมาณนี้ก่อนเพราะว่าอันดับเราจะได้สูงขึ้นนะครับอันนี้พลังมันต่างกันจริงๆเราสามารถกด skip ด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับ เนี่ยพลังมันต่างกันนะครับนี่ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับก็ขยับได้ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างแบบจำเป็นเลยนะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับตอนที่ตัดฉากมาตรงนี้นะครับมันจะมีในส่วนของร้านค้าไงร้านค้าพวกนี้นะครับก็จะมีพวกชิ้นส่วนตัวละครมาขายนั่นเองนะครับชิ้นส่วนตัวละครพวกนี้เราสามารถเอาไปอัปเกรด ตัวละครหลักของเราที่เราเล่นอยู่ได้นั่นเองท่านผู้ชมเห็นปะนี่ ก็หาจากในส่วนของ Arena นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองไปสู้กันให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อ่ะ 40,000นะครับก็ยังเป็นบอทอยู่นะคือผมยังไต่ขึ้นไปไม่สูงไง ปึ๊บ นะข้ามเลยแล้วกันนะครับพลังลดนิดนึง นี่โอเค ประมาณนี้นะครับในส่วนของ gameplay ในส่วนของ story แล้วก็ในส่วนของ PVP เนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือเกมนี้เขาแจกในส่วนของเนี่ยครับนี่เห็นปะ ตั๋ว50 ครั้งในการสุ่มกาชานะครับเรารับตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราเล่นผ่านเนื้อเรื่องปกติมาแล้วนะครับมันก็จะมีขึ้นอยู่ตรงนี้นะตรงเมนูนะครับเนี่ยผมกดรับแล้ว นี่โอเคเนาะประมาณนี้นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงเมนูตรงนี้เลยตอนนี้ผมรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋านะมันจะได้เป็นตั๋วมาแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็ต้องไปเกณฑ์นะครับไปสุ่มตรงนี้เลย อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ครับการันตีมันแบบอยู่ที่20 ครั้งเองนะได้ขุนพลแดงนะครับถือว่าการันตีไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นใครๆหลายๆคนก็อาจจะมีขุนพลแดงกันได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเราสุ่มตรงนี้ครบ100 ครั้งแล้วนะครับเราจะสามารถสุ่มขุนพลแบบเลือกก๊กได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะอยากจะเล่นก๊กนี้นะครับไม่ต้องแบบไปสุ่มก๊กอื่นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะก็ต้องสุ่มครบ100 ครั้งนะครับสำหรับอันกลางเนาะเดี๋ยวทีนี้เรามาสุ่มกันเลยนะครับมี55อัน นะจ๊ะ เอาเลยนะครับ นี่ มี quest การสุ่มขุนพลมาดูกันครับผม โอ้ยแดงมาเลยจ้าครั้งแรกจ้า ขุนพลใหม่ครับผม แจมแจมแจม <laughs> ต่อมานะครับลองเกณฑ์ดูนะเฮ้ยผมว่า rate ถ้ามันออกแดงอีกทีนึง rate ออกง่ายมากเลยนะ อันนี้ส้มนะครับส้ม2อันกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ ส้มนะครับ นี่เหลืออีก35นะครับ ส้มอีก เดี๋ยวมาดูกันว่ามีแดงออกมาอีกหรือเปล่านะครับรอบนี้มันแดงอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ไง คือพอ20ปุ๊บได้แดงแล้ว ขอตัวผู้หญิงอีกเอ้ย เอาอ่ะท่านผู้ชม สายฮิลเนาะ ขออีกได้ไหมขอแบบตุ้มๆหน่อย ขอแบบตุ้มๆหน่อย <laughs> เฮ้ยแดงมาอีกแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยคือขึ้นเลทออกง่ายเกินไปหรือเปล่านะ เฮ้ยผู้ชายไม่ดีนะครับผมไม่ชอบ <laughs> ไม่ใช่ละเฮ้ยเราจะเล่นทีมตัวละครหญิงทั้งตี้ไง เฮ้ยแดงมาอีกแล้วท่านผู้ชมเฮ้ย อันนี้มันออกเกือบทุกรอบเลยนะ คือผมจะบอกว่าผมอยากจะได้ตัวละคร อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ <laughs> ผู้ชายเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ได้มันก็ดีนะครับจริงๆเราดูด้านขวาตรงนี้ได้นะครับมีตัวละครอะไรบ้างนะคือต้องบอกเลยว่าตัวละครที่เป็นผู้หญิงแบบนี้ทำไมไม่มา เนี่ยแบบเนี้ยนะครับนะไม่ยอมมาเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียใจนิดนึงนะครับแล้วก็แต้มพวกเวลาที่เราสุ่มแล้วนะครับเนี่ย เราดูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีในส่วนของร้านค้าตรงนี้อีกนะครับเอามาแลกพวกชิ้นส่วนนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะก็สามารถ refresh ได้ด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูอื่นๆที่น่าสนใจกันบ้างนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นมาเมนูทับตรงนี้นะครับเนาะอันนี้เป็นตัวละครหลักนะครับ ตัวละครที่เราเล่นตอนแรกครับมันจะมีผู้ชายกับผู้หญิงให้เราเลือกเนาะอันนี้ผมเลือกผู้หญิงมานะครับแล้วทีนี้เราสามารถทำอะไรกับตัวละครได้บ้างนะครับแตะเข้ามานะครับ ก็จะมีในส่วนของการเลื่อนขั้นนะครับตรงนี้หาวัตถุดิบมาใส่นะครับ แบบนี้ กดใส่ลงไป คือใส่ครบ4ชิ้นนะครับเราสามารถอัปเกรดเป็นขั้นต่อไปได้นะครับแต่อันนี้ก็ได้แค่3ชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งถ้าหาไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้เนาะอันนี้ครบ4แล้วนะครับแล้วก็กดเลื่อนขั้นแบบนี้นะครับ status โดยรวมของเราก็จะเพิ่มขึ้นเนาะต่อมาก็จะเป็นการอัพเลเวลตัวละครนะครับกด นี่ครับอัพค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับกดอัพเวลเลยอันนี้จะเป็นการอัพดาวเนาะมีชิ้นส่วนหรือเศษชิ้นส่วนตัวละครนะครับเราสามารถอัพดาวเพิ่มเติมได้นี่ skill นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบคู่หูนะครับที่เป็นไฮไลท์ของตัวเกมเลยนะครับก็คือตัวละครคู่หูของเราอ่ะไม่จำเป็นต้องอยู่ในทีมก็ได้นะครับอยู่ในทีมที่เล่นแบบเนี้ยไม่ต้องลงมาก็ได้นะครับอยู่ในตัวเฉยแค่นั้นแหละนะครับเราสามารถใช้พวก status เพิ่มเติมอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นข้อดีเนาะ ต่อมานะครับเป็นข้อมูลของตัวเกมนะครับอยากให้มาดูตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะบอกตำแหน่งของตัวละครนะครับว่าตัวนี้อยู่ตรงไหนนะครับอย่างเช่น support อยู่แถวหลังอะไรแบบนี้สำหรับใครที่แบบไม่รู้นะแต่จริงๆก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับจะเอาตัวละครไปไว้ตรงไหนนะครับอันนี้ทางเกมแค่ไกด์ไว้เฉยๆเนาะ นี่ แล้วถ้าออกมาข้างนอกนะครับก็จะมีในส่วนของระบบการอัปเกรดเนาะ นะนี่ครับอัปเกรดเราไปอัปเกรดเลย การอัปเกรดพวกนี้นะครับถ้าเราใส่ครบ4ชิ้นนะครับมันจะสามารถตีบวกทีเดียวทั้งหมดได้เลยนะครับนะถ้าใส่3ชิ้นเราต้องกดตีทีละครั้งเนาะแบบเนี้ยตีทีละครั้งมันจะไม่มีปุ่มอัปเกรดทั้งหมดขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ผมชอบครับเวลาที่เราเปลี่ยนขุนพลลงมาครับ ดูเลเวลนะคือเขาจะเอาค่า status ต่างๆมาไว้อีกตัวนึงเลยนะครับมันจะมีปุ่มสืบทอดอยู่เอาผู้ชายก็ได้อะสืบทอด นะครับ เนี่ยเห็นป่ะครับเลเวล20คือ แล้วก็เกาะอะไรพวกนี้เปลี่ยนเลยคือผมชอบมากนะตรงนี้คือ ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยเราตัวอะไรลงมาก็ได้นะครับอย่างเช่นเนี่ย
พูดไว้แล้ว วันนี้จะพาเจ้า
เห็นป่ะเลเวล20เฮ้ยดีนะ คือดีมากอ่ะ อันนี้ผมชอบนะเพราะส่วนตัวแบบมีปัญหาเรื่องการแบบสลับตัวไปสลับตัวมาโอนย้ายของอะไรแบบนี้นะครับตัวนี้ผมค่อนข้างแบบชอบส่วนตัวนะทำได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆในส่วนของการอัปเกรดตัวละครต่างๆเนาะส่วนที่เหลืออื่นๆนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นกิจกรรมในส่วนของการ on อะไรแบบนี้ยิ่งเรา on นานนะครับเราก็จะได้สุ่มของพวกนี้เรื่อยๆนะครับรับแล้วรับแล้วรับแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีบอกนะว่าครั้งถัดไปนะครับเราจะสามารถสุ่ม อีกกี่นาทีนะครับอันนี้ก็15นาทีเนาะแล้วก็จะมีเมนูนี้ครับที่เป็นส่วนกิจกรรม7วันนะครับ อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัว quest ต่างๆ ตรงนี้นะก็จะมีพวก ของให้เรารับนะครับ ตัวนี้ก็มารับกันได้เนาะดูนะครับ ด้านขวาบนของผมตำลึงค่อนข้างเยอะนะนี่ไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็จริงมีพวกอะไรถุงดาราอะไรแบบนี้นะครับ อันไหนที่เราสามารถรับได้ก็กดเข้ามารับนะครับ มันจะมีตัวแดงบอกอยู่นะเนี่ยครับกิจกรรมเนาะ เนี่ยเราเข้ามารับได้เลยครับตำลึงได้อีกแล้วเห็นไหม ดูครับ ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ คือระบบหลาย ๆ อย่างอำนวยความสะดวกเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆสามก๊กนะครับ เกมนี้สามารถ Download ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ